สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี หัวหน้าจร๊ยCATซิ่งนะจ๊ะ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนทุกท่าน วันนี้เช้าวันจันทร์สดใสจ้ะ ตอนนี้เจ๊พึ่งกำลังขับรถตาม รถเทรลเลอร์ของ อพี่โจ้ยนะจ๊ะ เรากำลังขนสูบซิ่งไปที่สระบ้านละหอกเนาะ อ่า นี่เจ๊พึ่งก็ตามติดชีวิตหัวหน้าจร๊ยให้ เอฟ ซี ได้ดูเหมือนเดิมเนี่ยว่าวันนี้เราได้มา ขนท่อ สูบซิ่งมาแล้วนะจ๊ะ เตรียมพร้อมแล้วเตรียมพร้อมแล้ว เพราะว่าตอนแรกว่าคอยดูว่าฝนมันจะเข้าไหมเนาะแต่วันนี้บรรยากาศฟ้าเป็นใจมากค่ะ ฝนไม่ตกเนาะแล้วก็เฮียก็เลยให้ ลงคำสั่งมาแล้วว่าอู้ข้าวเขาสุกแล้วเฮีย เอฟ ซี เอ้ยโอ้นอกเรื่องอีกแล้ว <laughs> โอเคค่ะ นี่เราก็จะมาถึงบ่อแล้วนะคะ บ่อบ้านละหอกจะบ่อห้าไร่ ทุกคนจ้าใกล้แล้วใกล้แล้วสิเอาสูบมาลงแล้วเด้อเอาสูบมาลงแล้ว เอฟ ซี ทั้งหลายจ้า เฮาก็สิได้แปลนแปลนกันแล้วจ้านี่ คุณสองร้อยคุณปู่คุณปู่ก็มาอยู่ standby อยู่นี่จ้า เอฟ ซี เอ้ยคุณปู่ก็มาอยู่ standby อยู่นี่เนาะมาเดี๋ยวจะพึ่งกับสิพาไป เบิง ว่า โอ้ยแม่มึง <laughs> ขอโทษเด้อบ่ได้ตั้งใจสิบอกคำหยาบดอกเด้อ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวจะพึ่งสิถ่ายเบิงอีกแป๊บนึงค่ะ ต่อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มาคุณปู่ก็ standby คอยแล้วสูบซิ่งก็มาถึงแล้วนะคะเนาะนี่สระห้าไร่เรา จะเริ่มบันเทิงแล้วนะจ๊ะเริ่มบันเทิงแล้วค่ะ ขอไฟหน่อยขอไฟหน่อยใครมีไฟขอไฟหน่อย เอาไปเลย
วันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าคุณปู่นะครับ นะสูบซิ่งของเรา บรรยากาศรอบข้างๆนะ
สคริปต์อ่ะค่ะต่อค่ะ เมื่อกี้ก็ ที่เสียงเงียบไปเนาะให้ตาตา <laughs> ให้ตาตาถือกล้องให้พอดีเจ๊พึ่ง ติดธุระเนาะนิดหน่อยค่ะติดธุระนิดหน่อยอ่ะต่อค่ะต่อต่อค่ะ เอฟ ซี ค่ะมาอ่าเริ่มแล้วเริ่มทำที่อ่าวางท่อสูบซิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะสูบซิ่งก็กำลังจะลงแล้วจ้าสูบซิ่งยังอยู่ทันเลอร์อยู่เดี๋ยวขอทำพื้นที่ก่อนทำพื้นที่สูบให้มันได้ก่อนเนาะ เอฟ ซี จ๋าเอ่อน้ำก็นิ่งแล้ว น้ำก็อยู่นิ่งๆแล้ว ก็ไม่ไหลแล้วโอเคงั้นก็คอยดูคอยดูว่าหัวหน้า หัวหน้าจะทำยังไงเนาะค่ะอู้หนูเขาใส่เบ็ดโอ้ยใส่ใส่มองกันอยู่นู่นเนาะนู่น เอฟ ซี เอ้ยนู่นนู่นนู่น นู่น เห็นไหม อุ้ย ปลาที่ได้ไปวันนั้น เอฟ ซี เอ้ยทอดแซ่บขนาดค่ะทอดแซ่บหลาย อ่าแม่ย่าของเจ๊พึ่งแกตำน้ำพริกด้วยเนาะแล้วก็ทอด อร่อยค่ะ นี่ หัวหน้าก็กำลังทำแท่นวาง วางสูบซิ่งวันนี้เอาคุณปูมาลงพาคุณปูมายืดเส้นยืดสายเนาะค่ะพอดีให้ช่างช่างพี่ช่างเบิ้มพี่ช่างใหญ่ก็ standby ไว้ให้แล้วเรียบร้อยก็เราก็ย้ายรถมาลง ให้คุณปู่มา standby ก่อนอ่าส่วนเจ้าแมวยักษ์ส่วนเจ้าแมวยักษ์วันนี้พักผ่อนอยู่ที่บริษัทก่อนเนาะค่ะ แมวยักษ์พักผ่อนอยู่ที่บริษัทก่อนอันนั้นก็ได้ยืดเส้นยืดสายบ่อยอยู่ค่ะช่วงพักหลังๆมานี้เนาะตั้งแต่งานไร่กิ่งทองแล้วก็มาถึงนี่ก็ เอาคุณปูออกมาทีหนึ่ง
แต่ว่าถ้าถ่ายได้ก็มันจะตรงนี้เลย
เนี่ยค่ะ คอยดูว่าหัวหน้าท่านจะวางพื้นที่วางแปลนยังไงเนาะ คอยดูแกจะว่ายังไง ทักทายจ้าทักทาย เอฟ ซี ของเจพึ่งและหัวหน้าจรอยแคสซิ่งและตาต้าจ้าทักทายยามเช้าๆนะคะ Good morning Good morning ทุกๆคนเลยเด้อค่ะ อยู่ทั่วทิศทั่วไทยอยู่ซื้อใดก็ขอให้มีความสุขกับการทำงานเด้อค่ะเด้อสู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปเนาะค่ะเนาะสำหรับเจ๊พึ่งก็เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ของเจ๊พึ่งตลอดไปเหมือนกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่มีคอมเมนต์มาในทุกคลิปนะคะเจ๊พึ่งนี่ ได้ต่อไปก็ยิ้มไปมีความสุขไปเนาะเห็น เอฟ ซี มาเม้นมามามีความสุขมาหัวเราะฮ่าฮ่าอย่างนี้น่ะ <laughs> จริงนะ เอฟ ซี ค่ะมันมันเหมือนเราได้อยู่คุยกันไอ หันหน้าเข้าหาคุยกันอย่างนี้นะ เอฟ ซี เอ้ยเจ๊พึ่งก็มีความสุขได้ละเนาะกับคนมัก มักตอบมักไอ้บัดย่ำได้ซ้ำเฮาได้นั่งเว้ากันเนาะค่ะเนาะ <laughs> เอฟ ซี โหซื้อคือเจ๊พึ่งบ่ เนาะเฮาตั้งได้เว้ากันคุยกันนั่นสิละค่ะ เริ่มแล้วค่ะ น่าจะได้ใกล้ๆใกล้จะได้เอ่อคันตามที่หัวหน้าจรวด วางไว้แล้ว ประมาณไหนเนาะ ตามติดชีวิตหัวหน้าจร๊ยเหมือนเดิมจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักจ้า นี่เนาะ ก็ อาจจะ ผิดตกตรงไหนบ้างก็ให้อภัยเจ๊พึ่งเด้อเจ๊พึ่งกับมือไม้เนาะค่ะเนาะมือไม้หัดถ่าย อาจจะ ภาพอาจจะสวยแน่บ่สวยแน่บุ๊บบุ๊บวับวับเด้อค่ะ เพราะว่าเฮายังใหม่อยู่เนาะค่ะเนาะ แต่เราก็จริงใจนะที่ได้ทำให้ เอฟ ซี เห็นว่าเออ ในวันนี้เราทำอะไร เอฟ ซี ที่ตามติดชีวิตหัวหน้าโจยก็จะได้รู้แบบวันต่อวันเนาะใช่ไหมเออวันต่อวันว่าเออหัวหน้าทำอะไรไปทำน่ะทำอะไรแบบไหน อ่ะชมชมชมกันยาวๆค่ะวันนี้ชมกันยาวๆคงจะอยู่ที่นี่ทั้งวันเลย เอฟ ซี ค่ะอยู่คอยดูสูบซิ่ง ต้ามีนมเปรี้ยวเดี๋ยวลูกเอาไหมเออ ไหน นมเปรี้ยวอะ ตาตาค่ะ วันนี้เขาไปเอาบุญกันแต่เจ๊พึ่งกับหัวหน้าโจ้ยก็ เหมือนอย่างที่เคยบอกเนาะค่ะเนาะว่าถ้าฝนไม่ตกเราก็ต้องมาทำงานเพราะว่าเรา เราเราอยากไปนะเรื่องอยากไปเห็นเขาไปเอาบุญเนาะก็ไม่ไกลนะก็อยากไปนะแต่เจ๊พึ่งคง ไปด้วยไม่ได้นะเพราะว่าเราต้องมาอยู่ standby ที่สูบซิ่งของเราที่นี่เนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี จ๋า เจ๊พึ่งสิเขาไปไกลๆก็ได้อยู่เนาะจ้ะ น้ำก็แช่แช่ได้ประทานนี่ก็ได้ เอาไหมนี่ น้ำเปรี้ยว หิ้วไว้ด้วย อึ๊บ นี่ค่ะปั่นขั้นแล้วปั่นขั้นแล้วเตรียมว่างสูบซิ่งแล้วพี่น้องคะ หาถ้าไอ แต่เบิ่งว่า ไอ ซองไอคุณปูคุณปูสีหิวสูบซิ่งมาแบบใดถ้าเบิ่งเนาะค่ะ โอ้ โอ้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  คุณ เอฟ ซี ตัวน้อยคุณ โอ้ย แม่โคแม่โคเพิ่นห้องอยู่เพิ่นค่ะ เอฟ ซี ค่ะ โอ้ยนะ <laughs> เออ เด็กกับแม่โคเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะต่อ ไปดูว่า หัวหน้าท่านจะเอาสูบซิ่งเข้ามาวางไว้ตรงไหนพื้นที่ตรงไหนแบบไหนเนาะ โอ้ ขั้นไป โอ้ยคุณนะคะผู้คนใส่ อันนั้นก็อยู่คุณ น่าจะได้แล้วล่ะใกล้ๆแล้วค่ะ ใกล้จะโอเคแล้ว โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงแรกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวให้เขาเอาสูบซิ่งให้หัวหน้าเอาสูบซิ่งมาก่อนเดี๋ยวเจ๊พึ่งสิมาถ่ายเบิ่งเนาะ โอเคเนาะค่ะเนาะ เจ๊พึ่งก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ขอบคุณชาว YouTube ทุกคนทุกท่าน เอฟ ซี ของหัวหน้าจร๊ยCATซิ่งเนาะค่ะที่ตามติดชีวิตหัวหน้ามาตลอด ก็เจ๊พึ่งก็ขอสัญญาว่าสิทำให้ดีที่สุดก็สิพยายามทำให้ดีที่สุดเนาะค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เจ๊พึ่งและหัวหน้าจร๊ยนะคะ รักและคิดถึง เอฟ ซี หัวหน้าจร๊ยทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ